สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการทันเทรนลงทุนทอง เหมือนกับทุกครั้งครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ครับ สั้นๆ และก็กระชับ เพื่อใช้เป็นข้อมูลนะครับในการตัดสินใจในการลงทุนทองคำประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทองขึ้นสูงอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ไม่ปล่อยให้คอยนานเลย มีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งได้อีกรอบนึงครับ หากว่ามีการย่อตัวลงมาแล้วยังไม่หลุดต่ำกว่าฐานเดิม รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
พลิกดวงชะตาปีมังกร ด้วยทองและพลังแห่งตัวเลข มูทองเลขมงคล สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ออกแบบโดยอาจารย์นิติกิจ นักถอดรหัสพลังตัวเลขชื่อดัง รับฟรี กล่องใส่ทองสีแดง และสติกเกอร์เลขมงคล ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
เริ่มต้นครับเรามาดูกันที่ราคาทองคำในบ้านเรากันก่อนครับตามการประกาศของสมาคมรวมไปถึงครับราคาเรียลไทม์ของทางออสซิสเองครับในฝั่งของราคาสมาคมครับช่วงบ่ายมานี้บ่ายสามโมงสี่สิบนาทีเนี่ยสมาคมนะครับ เก้าสิบจุดห้า รับซื้อคืนจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทขายออกครับ สามหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับประกาศออกมาเป็นครั้งที่สองนะครับราคาเนี่ยมีการปรับลดลงมาห้าสิบ บาทจากการประกาศครั้งแรกก็บวกเพิ่มมาหนึ่งร้อยบาทนะครับจากราคาปิดของเมื่อวานประกาศครั้งแรกเนี่ยบวกมาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับในส่วนของราคาทองคำของทางออสเตรเลียครับ เก้าสิบจุดห้า รับซื้อคืนนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบหก บาทครับขายออกนะครับ สามหมื่นหกพันหกร้อยหก บาทครับก็เปลี่ยนแปลงเนี่ยบวกมาเก้าสิบแปด บาทนะครับตอนนี้ราคาเนี่ยใกล้ๆกับปิ่มๆมาแถวๆ สามหมื่นหกพันหกร้อย นะครับมีโอกาสมากเลยทีเดียวที่สมาคมเนี่ยจะมีการปรับตัวลงมาอีกห้าสิบ บาทครับในส่วนของราคาทองคำโลกครับสปอตตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับกับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ก็บวกมาสิบเหรียญนะครับจากราคาเปิดในฝั่งของข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ขึ้นมาแรงเลยทีเดียวโดยได้รับปัจจัยหนุนเนี่ยจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ครับที่อ่อนค่าลงมานะครับแตะที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดแปด จุดสาเหตุเนี่ยมาจากสถานการณ์ความตึงเครียดด้านภูมิศาสตร์ครับยังคงเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำซึ่งเป็นทรัพย์สินปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสงครามระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนนะครับล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีปูตินผู้นำรัสเซียเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวครับว่ารัสเซียเนี่ยมีความพร้อมทางด้านเทคนิคในการทำสงครามนิวเคลียร์และรัสเซียเองเนี่ยพร้อมที่จะทำการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์แล้วครับหากสหรัฐนะครับเป็นฝ่ายดำเนินการก่อนรวมทั้งการสู้รบนะครับระหว่างกองทัพอิสราเอลและก็กลุ่มฮามาสนะครับที่ยังคงเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในระยะสั้นๆนี้นะครับให้มีการปรับตัวขึ้นมาครับมาตามดูกันต่อในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้กันครับคืนนี้นะครับสหรัฐเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับแล้วก็หลายตัวเลยทีเดียวก็คาดว่าคืนนี้ราคาทองคำน่าจะผันผวนไม่ต่างจากวันอังคารครับ มาดูกันที่ตัวเลขแรกนะครับ ตอนเวลาทุ่มครึ่งครับ เป็นดัชนีราคาผู้ผลิตครับ ไม่รวมในส่วนของอาหารและก็พลังงาน ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขก่อนในหน้านี้นะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้หากประกาศออกมานะครับ ตัวเลขเนี่ยออกมาน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับ หรือว่าตามคาดก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ ถัดมาครับเวลาเดียวกันเลยตอนทุ่มครึ่ง เป็นดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับที่รวมทั้งหมดเลยครับ ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตลาดคาดการณ์นะครับว่าจะออกมาเท่ากับครั้งก่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ประกาศออกมาก็ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้หากประกาศออกมาแล้วก็เท่ากับครั้งก่อน ก็จะไม่ส่งผลใดๆต่อราคาทองคำครับ เวลาเดียวกันเหมือนกันนะครับ เป็นดัชนียอดค้าปลีกครับ ไม่รวมในส่วนของยอดขายรถยนต์ ตัวเลขคาดการณ์ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้นะครับที่ประกาศออกมาเนี่ยติดลบครับ ติดลบ ศูนย์จุดหก หากประกาศออกมานะครับ ตัวเลขเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นตามคาด หรือว่ามากกว่าครั้งก่อน ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะมากกว่าครั้งก่อนนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้ครับ ถัดมาครับตัวเลขที่สี่นะครับ เป็นดัชนียอดค้าปลีกนะครับ ที่รวมในส่วนของยอดขายรถยนต์เข้าไปด้วย ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขก่อนหน้านี้นะครับ ติดลบที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ หากคืนนี้นะครับ มีการประกาศออกมาในส่วนของตัวเลขยอดค้าปลีกนะครับ ออกมาตามคาดเนี่ยก็คือออกมาเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำเช่นกันครับ ในฝั่งของยอดค้าปลีกนี่ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเลขสุดท้ายนะครับ เป็นในส่วนของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ครับ หรือก็คือตัวเลขคนว่างงานนั่นเอง ตัวเลขคาดการณ์นะครับ ตลาดคาดการณ์ว่า คนว่างงานเนี่ยจะออกมาเพิ่มขึ้นครับ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ราย ตัวเลขก่อนหน้านี้นะครับ จะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รายครับ หากคืนนี้คนว่างงานนะครับ ออกมาเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ เท่ากับว่าตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้นะครับ ออกไปได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงครับ ขึ้นอยู่กับว่าตลาดเนี่ยจะดูที่ตัวเลขไหนมากกว่าครับ ราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับ ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ช่วงดึกก็มีการปรับตัวพุ่งขึ้นมาครับ ขึ้นมาเนี่ยทำจุดสูงสุดจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญ ปรับตัวลงไปต่ำสุดครับ จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เหรียญ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ขึ้นไหวในกรอบทั้งหมด ยี่สิบสาม เหรียญเลยทีเดียว ขนาดเมื่อวานนี้นะครับ สหรัฐเนี่ยไม่ได้มีการประกาศตัวเลขสำคัญ แต่ราคาก็ผันผวนเลยทีเดียวครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งของทางออสซินะครับ เก้าสิบจุดห้า เนี่ย รับซื้อคืนสูงสุดเมื่อวานนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบ บาท ในฝั่งของขายออกครับ ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เมื่อวานนี้นะครับ ใครมีซื้อไว้นะครับ แถวๆ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ขอแสดงความดีใจด้วย เพราะราคาเนี่ยมีการปรับตัวพุ่งขึ้นมาแล้วครับ ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ ก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็ซื้อเข้ามาเพิ่มครับ บวกมาเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดสาม ตันครับ ล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ แปดร้อยสิบหกจุดแปดหก ตันนะครับ กองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ ช่วงที่ขายออกมาเนี่ย ทองเนี่ยพุ่งขึ้นมาแรงเลยทีเดียว ทีนี้พอกลับมาซื้อนะครับ ต้องมาดูกันครับว่าทองจะลงสวนทางไหมครับ ก็กองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ ซื้อเข้ามาเพิ่มแบบนี้นะครับ ก็ยังอยู่ยังคงมองว่าอยู่ในทิศทางเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำครับ ในฝั่งของเงินบาทนะครับก็พลิกกลับมาแข็งค่าขึ้นบ้างครับตามการย่อตัวลงของดอลลาร์เงินบาทเนี่ยก็ยังไม่ได้สามารถแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องไปได้มากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่านักลงทุนตอนนี้ก็ยังในตลาดนะครับก็บางส่วนยังคงรอจังหวะเงินบาทแข็งค่าอยู่ครับ ระหว่างวันนะครับก็คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ สามสิบห้า จุด ห้าศูนย์ นะครับ ถึง สามสิบห้าจุด แปดห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับในฝั่งของเงินบาทเนี่ยก็อ่อนค่ามาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าจุด หกแปด ก็ถือว่ายังคงทรงตัวอยู่ครับเงินบาทเนี่ยยังคงทรงตัวในทิศทางฝั่งแข็งค่านะครับแต่ก็ไม่ได้แข็งค่ามากขนาดนั้นครับก็ยังคงมองว่าเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำในบ้านเราครับ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ครับ ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับก็พลิกกลับมาอ่อนค่าลงบ้างนะครับโดยที่นักลงทุนเนี่ยตอนนี้ก็ชะลอการเข้าซื้อดอลลาร์ครับพร้อมจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้นะครับจากดัชนีราคาผู้ผลิตครับเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ถึงแนวโน้มอัตราเงินเฟ้อต่อไปครับช่วงบ่ายมานี้นะครับในฝั่งของดอลลาร์เองก็ทรงทรงตัวนะครับในฝั่งอ่อนค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง จุด แปดเก้า จุดครับ ยังคงอยู่ในทิศทางอ่อนค่านะครับ ก็ยังคงยังคงถือว่าในฝั่งของดอลลาร์เนี่ยยังคงอยู่ในทิศทางฝั่งอ่อนค่าก็ยังคงเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำโลกได้อยู่ครับ สุดท้ายมาดูกันที่ข้อมูลทางเทคนิคครับจากในกราฟ Time Frame รายสี่ชั่วโมงราคาทองคำเมื่อวานนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ปล่อยให้เราคอยนานครับปรับตัวขึ้นมาอีกแล้ว ปรับตัวขึ้นมานะครับผ่านแนวต้าน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ยขึ้นไปทดสอบนะครับแต่ก็ขึ้นไปได้แค่เพียง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญเท่านั้นก่อนที่ในช่วงบ่ายมานี้นะครับราคาเนี่ยจะมีการปรับย่อตัวลงมาใกล้ๆกับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ส่งผลให้ระยะสั้นนะครับมีแนวโน้มที่ราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับแต่ก็อาจจะมีกรอบแนวต้านที่จำกัดนะครับเพราะตอนนี้ก็อยู่ในโซนที่เป็นแนวต้านสำคัญ จุดสังเกตสำหรับวันนี้นะครับที่ต้องมาติดตามกันเนี่ยต้องมาดูกันครับว่าราคานะครับจะยืนอยู่เหนือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญโซนนี้ได้หรือไม่นะครับ ถ้าข้ามได้นะครับก็มีโอกาสจะขึ้นไปทำนิวไฮนะครับและมองว่าน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับขึ้นไปทะลุ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยเป็นจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้อาจจะขึ้นไปแตะ สองพันสองร้อย เหรียญได้ไม่ยากครับเนื่องจากว่าแนวโน้มหลักตอนนี้นะครับก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ถ้าราคานะครับกลับกันเนี่ยถ้าราคายังคงไม่สามารถทำไฮใหม่นะครับเหนือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญโซนนี้ขึ้นไปได้ ก็มีโอกาสจะเจอแรงขายย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม้จะมีสัญญาณนะครับการชะลอตัวลงของแรงซื้อแต่ถ้าสามารถนะครับยืนอยู่เหนือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญโซนนี้นะครับที่ราคาก่อนหน้านี้เคยปรับตัวลงมานะครับแล้วก็เด้งขึ้นมาเนี่ย ยังมีโอกาสนะครับที่ราคาจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้ต่อและรอบนี้นะครับหลังจากที่ขึ้นมาทดสอบครั้งสองครั้งเนี่ยผมมองว่าราคานะครับรอบนี้จะสามารถทำนิวไฮทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้ครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ indicator สัญญาณ อาร์ เอส เอ็น กันบ้างครับก็เคลื่อนตัวอยู่เหนือเส้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยนะครับอยู่ในโซน overbought ครับโซนนี้นะครับก็เป็นโซนที่มีแรงซื้อมากเกินไปก็บ่งบอกถึงราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อลงมาได้ครับ แต่ถ้ารักษาแต่ถ้ารักษาแรงซื้อไว้ได้นะครับคือยังยืนอยู่เหนือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยขาขึ้นก็ยังคงดีอ่ายังคงดูดีอยู่ครับ เพราะฉะนั้นระยะสั้นนะครับ มองว่าอาจจะมีการย่อพักตัวลงมาแถวโซน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญโซนนี้นะครับซึ่งหากการย่อแล้วนะครับแล้วยังไม่หลุดต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ย ยังคงสามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อครับเพราะฉะนั้นมุมมองของนี้คาดว่าราคานะครับจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับในลักษณะนี้อาจจะย่อลงมานะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ถ้าย่อลงมาอาจย่อไม่มากเนี่ยก็อาจจะมาแค่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญครับแต่ถ้าลึกหน่อยก็อาจจะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญซึ่งเคยเป็นฐานเดิมนะครับที่ราคาเนี่ยย่อลงมาแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับ และราคาก็จะสามารถปรับตัวกลับขึ้นไปได้นะครับรอบนี้ก็อาจจะสามารถทำนิวไฮถ้ายืนอยู่เหนือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญได้ก็จะสามารถทำนิวไฮได้ไม่ยากครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มองว่าเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นฝั่งซื้อเนี่ยยังคงได้เปรียบอยู่ครับแนะนำนะครับว่าให้เล่นรอบสั้นๆครับเก็งกำไรสั้นๆไปก่อนนะครับรอให้ราคาเนี่ยย่อมาตามกรอบแนวรับหรือจะตั้งรอราคาไว้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับวันนี้นะครับมองย่อเนี่ยรอจังหวะตั้งรับก็จะมองไว้ที่โซนนี้แหละครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญครับกับอีกแนวรับหนึ่งลึกลงมาหน่อยเนี่ย แนวรับถัดมาก็จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญโซนโซนนี้นะครับโดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถึง สามหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาทจริงๆนะครับหลุดลงมาใกล้ๆกับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย ลงมาเนี่ยสามารถที่จะเก็บเล่นรอบได้เช่นกันนะครับ อาจจะต้องมาดูค่าเงินบาทตอนนั้นอีกทีว่าเงินบาทเนี่ยมันจะอ่อนค่าไปถึงไหนนะครับอาจจะลงมาฉลับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย นะแล้วก็อาจจะเด้งได้เลยนะครับอาจจะต้องมาพิจารณาเงินบาทตอนนั้นอีกทีนึง แต่ถ้าหากว่าหลุดโซนนี้ลงไปนะครับก็อาจจะต้องชะลอการเข้าซื้อไปก่อนนะครับแล้วไปรอดูหน้างานอีกทีนึงว่าจะมีสัญญาณกลับตัวขึ้นมาได้หรือเปล่าถ้าไม่มีนะครับราคาน่าจะลงไปถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญได้ไม่ยากนะครับถ้าหลุดโซนนี้มานะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยครับ สำหรับพี่ๆนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับถ้ายังคงรับความเสี่ยงได้ก็อาจจะถือรอไว้อีกสักหน่อยนะครับไว้รอลุ้นราคาเนี่ยขึ้นไปถึง สองพัน อ่ารอลุ้นให้ขึ้นไปยืนอยู่เหนือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับยังคงพอที่จะ เสี่ยงถือรอได้อยู่นะครับโดยเป้าหมายทำกำไรนะครับถ้าไม่อยากเสี่ยงนะครับก็ เป้าหมายทำกำไรนะครับเมื่อราคาเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นไปที่โซนแนวต้าน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญที่เคยเป็นจุดสูงสุดเดิมของเมื่อวานนี้นะครับ กับโซน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญเนี่ยโซนโซนนี้นะครับก็สามารถที่จะ แบ่งปิดทำกำไรบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีซื้อไว้หลายๆไม้ถือไว้หลายๆไม้นะครับ ก็แล้วรอให้ราคาเนี่ยย่อลงมาแล้วค่อยไปซื้อกลับอีกทีนึงยังคงพอทำได้อยู่นะครับก็คือเล่นสั้นนั่นเองโดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับจะอยู่ที่ซออ่า สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทถึง สามหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับโซนนี้โซนที่เป็นแนวต้านนะครับ ทีนี้ ในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับมีซื้อตามผมไว้นะครับจากบทวิเคราะห์ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเคยมีแนะนำนะครับว่าราคาเนี่ยจะลงมาใกล้ๆกับ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแล้วราคานะครับก็ปรับตัวลงมา สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทตามที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับตรงนี้นะครับก็แสดงความยินดีด้วยเพราะราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมา ใครที่นะครับที่มีซื้อไว้นะครับ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้นะครับยังคงพอที่จะเสี่ยงถือรอไว้ก่อนได้เช่นกันนะครับถือรอได้เลยนะครับเพราะถือราคาเนี่ยก็มองว่าราคาตรงนั้นก็ถือว่า ได้ราคาที่ดีแล้วครับ ในส่วนของทองคำแท่งระยะสั้นนะครับถ้าเกิดตอนนี้ใครมือว่างอยู่แล้วก็ไม่สามารถอ่าไม่ได้ซื้อตามผมไว้ที่แนะนำจากบทวิเคราะห์ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มือว่างอยู่ยังลังเลอยู่นะครับก็สามารถที่จะซื้อขายทำกำไรในกรอบแถวๆโซนนี้แหละครับอาจจะรอให้ราคาเนี่ยลงมาใกล้ๆกับ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทอีกทีนึงก็ได้นะครับแต่ก็ยังคงมองว่าเงินบาทอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถึงนะครับรอบนี้อาจจะต้องขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับถึง สามหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็เล่นรอบไปครับซื้อขายผ่านในแอปนะครับมันง่ายอยู่แล้วครับ กำไรหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบแต่ถ้าเกิดมีทุนต่ำกว่านั้นนะครับทุนต่ำกว่าอาจจะ สามหมื่นหกพัน นะครับตรงเนี้ยถือรอไว้ได้เลยนะครับรอไว้ไปลุ้น สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นแปดพัน อันเนี้ยพอที่จะถือลุ้นได้อยู่นะครับแต่ก็เชื่อว่าส่วนใหญ่นะครับตอนนี้มือว่างอยู่นะครับเพราะว่าบางส่วนเนี่ยมีขายออกไปกันบ้างแล้วนะครับ ในส่วนของทองคำแท่งระยะสั้นนะครับแล้วก็ระยะยาวเนี่ยระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับโทษทีครับก็แนะนำนะครับว่าอาจจะรอดูมาก่อนนะครับรอให้ราคาเนี่ยย่อลงมาใกล้ๆกับใกล้ๆกับราคาก่อนหน้านี้นะครับ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับตรงนี้แนะนำว่าสามารถที่จะทยอยเก็บสะสมได้เช่นกันครับถ้าไงคืนนี้มีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับราคาเนี่ยน่าที่จะผันผวนแน่นอนนะครับราคาอาจจะย่อลงมาลึกเลยแล้วก็เหวี่ยงกลับขึ้นไปได้เลยทันทีถ้าไงนะครับก็ระมัดระวัง อ่าระมัดระวังบริหารความเสี่ยงกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าไงสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็รับชมครับสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่าเราซื้อราคาไหนอยู่เนี่ยมือว่างอยู่นะครับรอซื้อที่ราคาไหนอยู่หรือมีไว้อยู่แล้วแล้วรอขายที่ราคาไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับติชมผมได้เลยนะครับไม่ได้ว่ากันครับถ้าไงสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์หน้าขอให้พี่ทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรในวันนี้ครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขาย ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย